สวัสดีทุกคนครับวันนี้พบกับผมครับช่อง MamMoth ครับ วันนี้ก็ผมจะพามา แลก กิจกรรมใหม่ครับวันที่ 30เพิ่งอัปเดตสดๆร้อนๆเลยครับ30 พฤศจิกายน ก็คือแก้วมังกรนะครับเราไปแลกที่ไหนครับ คุณสามารถนำไปที่ความสุขร่าเริงเพื่อแลกที่ต่างๆ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆมาที่ ส่วนบางคนอาจจะมาไม่ถึงยังไม่ถึงนี่นะครับ ก็ไปที่ปราสาทบิชอนนะครับ แล้วก็ไปที่กิจกรรมครับแล้วก็ นี่ครับ ร่าเริงความสุขครับ ก็รอโหลดแป๊บนึงครับ ผมเปิดใน stream ก็อาจจะช้านิดนึงครับ นี่ครับเราก็จะมาเจอกับกิจกรรมนี้ ความสุขนะครับเป็นตัวอะไรสักอย่างที่เนี่ยนกหรือไก่นี่ เราก็กดซื้อนะครับมันก็จะมีให้เราแลกนะครับ กล่องของขวัญมังกรศักดิ์สิทธิ์นะครับเราก็มาดูดิว่ามันได้อะไร ใช้เพื่อรับไอเทมต่อไปนี้ กล่องอัญเชิญวัตถุดิบมังกรลี้ลับ10กล่องครับ ตัวจัตุรัสเวทมนต์1ใบ ตัวยอดเขาแห่งความลับ1ใบ ตัวเลด1ใบเลดบอส1ใบครับ แก้วมังกร10ผล น่าจะสุ่มนะหรือว่าได้หมดไม่แน่ใจนะครับเพราะผมยังไม่ลองเลขเลย แต่มันเขียนว่าใช้เพื่อรับไอเทมต่อไปนี้ เพื่อลุ้นรับหรือรับเลยอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับ วัตถุดิบสร้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ของจำเป็นชนิดหนึ่งครับที่ หลายคนยังไม่ครบ ก็เป็นรูปปั้นมังกรหายากนะครับก็เป็นกล่อง เรียกจตุรัสลี้ลับนะครับ แล้วก็ยอดเขารับแร่ แล้วก็หินเพิ่มประสิทธิภาพครับ ที่ผมชอบแลกก็ผมว่าผมจะแลกอันนี้นะครับเป็นเก็บเวล เติมกำลังครับ ผมว่าผมอัดเวลดีกว่าครับ แล้วก็หลายคนอาจจะขาดแคลนเงินทองแดงนะครับ ก็นี่เลยแลกได้ครับ 10,000 4 ต่อ 10มังกร ตอนนี้ผมก็มีอยู่71นะครับ กิจกรรมนี้นะครับก็เพิ่งจะอัปเดต เมื่อเช้านี้นะครับตอน เซิร์ฟเปิดเลยตอน 3 โมงนะครับ ก็ เป็นกิจกรรมใหม่นะครับก็ลองมาแลกกันดูนะครับ กิจกรรมโชคดีนะครับ กิจกรรมโชคดีนี่คือจะเป็นมังกรทองนะ เป็นมังกรทอง ก็จะเป็นแลกสัตว์นะครับ สัตว์น้ำเงิน ถ้า30อันนี้คือ เป็นสัตว์แดงเลยนะคือผมถือว่าหายากอยู่นะ แล้วก็วัตถุดิบคืน EXP นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างก็ถ้าเป็นผมผมก็เก็บเอาสัตว์แดงดีกว่าไหม เพราะสัตว์แดงนี่ก็ หายากอยู่นะครับ ส่วน มังกรทองนี่คือยังไม่แน่ใจนะครับว่า drop จาก monster เวลไหน ตอนที่ผมเจอก็คือเป็นมังกรแก้วมังกรธรรมดาอยู่ แก้วมังกรสีทองนี่ยังไม่เจอครับ ก็ตอนนี้ก็ยังต้องแลกแก้วมังกร ธรรมดากันก่อนนะครับ ถ้าใครมีอันนี้ก็เอามาแลกกันได้ สำหรับผมแนะนำก็เก็บสัก30ไปแลกสัตว์แดงเลยดีกว่า เพราะถ้าเป็นสัตว์น้ำเงินก็20ใช่ไหม20เก็บเพิ่มอีก10ได้สัตว์แดงแล้ว กิจกรรมมันก็จะมีอยู่ กี่วันเนี่ย โอ้2023ไอ้2021นะครับ ก็วันที่27เดือน13เดือน12เหรอ ก็มีอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับกิจกรรม ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับกิจกรรมนี้ จะทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกนะครับที่ทำมาก็จะเป็น อ๋อนี่ผมก็เปิดไปได้เป็นอยู่ใน Steam ครับ เอ็กดาโก้ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดประมาณนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ กิจกรรมใหม่ครับ แล้วก็อย่าลืม ครับเข้าไปซื้อนี้ด้วย แพ็ครางวัลทั่วไปนะครับผลิตภัณฑ์ทั่วไป มันลดเหลือแค่100 บาทนะครับผมไม่แน่ใจว่าลด เฉพาะวันนี้หรือว่า ตลอดไปแต่ว่าน่าจะลดแค่วันนี้วันเดียวนะครับเหลือทุกอันเลย100 บาท ให้ทุกคนซื้อไปหมดเลยครับ100 บาทผมก็ได้สัตว์เงินมา1ตัวนะ ถือว่าคุ้มเลยนะ100 บาท จากอันละ 60,000 120,000 240,000ครับ ลดเหลือ100 บาทนะครับก็รีบซื้อกันเลย อย่ารอช้านะครับอย่าลืมเข้าไปซื้อนะครับเข้าไปที่ร้านค้าแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่ผมเคยเปิดในคลิปให้ดูแล้ว ให้ซื้อทุกวันนะครับอันนี้ก็จะ เป็นราคาที่ถูกมาก100 บาทลดมาแทบ 99% เยอะมากครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ มีประมาณเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ